สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ สำหรับไพ่ข้อความสำหรับนี้นะคะ เรามาดูกันว่าข้อความ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณ ในช่วงนี้นะคะ ใบแรก ตอนนี้คุณอยู่ในช่วงจังหวะของการรอคอย ใบที่สองพลังแห่งการปกป้องล้อมรอบตัวคุณอยู่ ความดีที่คุณทำนั้นยิ่งสร้างอานุภาพที่ยิ่งใหญ่ให้กับพลังงานนั้นๆ แม่หมอจะเปิดทั้งหมด6ใบนะคะ จงนำพรสวรรค์ของคุณออกมาปลุกศักยภาพที่คุณมีออกมาจงเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด และจงอยู่กับปัจจุบันอย่าลำพึงถึงอดีตและอย่าโหยหาอนาคต แล้วก็ความสุขกำลังรอคุณอยู่ ออกจากความเศร้าเดี๋ยวนี้ คุณเริ่มต้นหันกลับมาใส่ใจความรู้สึกของตัวคุณเองฟังเสียงของหัวใจคุณบ้าง แล้วก็ใบนี้หลีกเลี่ยงการปะทะในช่วงนี้เพราะมันจะทำให้พลังงานในตัวคุณ ออกไป มันจะทำลายพลังงานในตัวคุณออกไปใช่ ถ้ามีการปะทะการที่คุณแบบ เหวี่ยงวีนใครเหวี่ยงมาเราปะทะกลับไปอะไรอย่างเงี้ยนะ หลีกเลี่ยงนะคะแล้วก็ใต้สำรับ คุณเป็นคนที่ถูกเลือกแล้วไม่มีใครเปลี่ยนได้เพราะมันคือพรหมลิขิต มันคือเรื่องอะไรเอ่ยสำหรับคุณนะแต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกกับคุณว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณทำอะไรก็แล้วแต่ที่คุณหวังไว้ตอนนี้มันอยู่ในช่วงของการที่คุณจะต้อง รอคอยอยู่นะคะ พยายามสร้างเหตุไว้นี่แหละสร้างเหตุที่ดีไว้รับรองเลยว่าผลที่จะตามมา มันย่อมดีเสมอนะคะแล้วก็ คุณไม่ต้องห่วงคุณไม่ได้อยู่คนเดียวพลังงานที่คอยปกป้องล้อมรอบตัวคุณเนี่ย เยอะมากๆเพราะว่าคุณเป็นคนดี คุณ เป็นคนที่ชอบทำความดีชอบสร้างความดีและความดีนั้นน่ะมันส่งผล ให้อานุภาพของความดีของคุณน่ะส่งต่อไปให้กับพลังงานที่เขาคอยปกป้องหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาคอยปกป้องคุณอยู่อะทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพลังงานรอบตัวคุณเขาจะมีอานุภาพ ที่สูงขึ้นนะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกว่าให้นำพรสวรรค์แล้วก็ศักยภาพของตัวคุณเองออกมาใช้นะ ไม่ต้องเสียอกเสียใจกับอดีตที่มันผ่านมาแล้วก็ไม่ต้องไปหวังว่าอนาคตมันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ให้วางอยู่กับปัจจุบันให้คุณโฟกัสที่ตัวคุณเองกับปัจจุบันให้มากที่สุดว่าคุณทำดีขนาดไหนแล้วคุณ สร้างเหตุที่ดีมากน้อยแค่ไหนแล้วก็สร้างศักยภาพ ความ ทักษะของตัวคุณขุดมันขึ้นมาแล้วก็ทำมันสร้างมัน ผลที่ตามมามันย่อมดีเสมอนะคะ แล้วก็ถ้าคุณเศร้าอยู่คุณนอยใครคุณเสียใจคุณน้อยใจนะออกเลยออกจากพลังงานตรงนั้นเลยเดี๋ยวนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าออกจากตรงนั้นเดี๋ยวนี้เลยเพราะว่า มันจะสร้างความถี่ที่แย่ๆให้กับตัวคุณดังนั้นโฟกัสที่ความสุข ถ้ายังออกไม่ได้ก็ไปหาสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราดูแล้วเรามีความสุขดูหนังดูละครฟังเพลงดูต้นไม้ดูธรรมชาติอะไรก็ได้ที่มันทำให้คุณลืมเรื่องเศร้าๆนี้ไปอ่ะ มันต้องมีกันทุกคนนะให้โฟกัสไปที่จุดนั้นเพื่อลืมความสุข ลืมความเศร้าตรงนี้นะคะแล้วก็ หันกลับมาใส่ใจความรู้สึกตัวเอง ไม่ต้องไปแคร์เสียงรอบข้างไม่ต้องไปแคร์คนอื่นให้มากนะถ้ารู้สึกว่าเราแคร์คนอื่นมากๆเนี่ยมันทำให้ตัวเราทำไมเศร้าจังอะ ดังนั้นเราจะต้องไปแคร์ทำไมอะไรแบบนี้ต้องบอกตัวเองด้วยนะหันกลับมาโฟกัสที่ตัวเองก่อนถ้ารู้สึกว่าคนนู้นคนนี้เขาไม่รักเราเลยทำไมคนนู้นคนนี้เขาอะไรเงี้ยหันกลับมารักตัวเองก่อน ตราบใดที่เรายังไม่ได้รักตัวเองหันกลับมาใส่ใจตัวเองเราก็ไม่ต้องไปหวังพึ่ง คนอื่นให้ รักเราเข้าใจเรานะคะหันกลับมารักหันกลับมาดูแลหัวใจตัวเองนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการปะทะอย่างที่บอกไม่ต้องไปทะเลาะอะไรกับใครทั้งนั้นน่ะ นะไม่ต้องไปสนใจหรอกใครเขาจะคิดยังไงใครเขาจะทำให้เราเสียใจปล่อยเข้าไปเลย ปล่อยสถานการณ์นั้นไปเลยอยู่กับตัวเอง อยู่กับสิ่งที่เราทำแล้วเราทำได้ดีที่สุด ไม่ต้องสนใจ มันไม่เกิน7 วัน เหตุการณ์ที่ทำให้คุณเศร้าหรือเหตุการณ์ที่มีการปะทะกันนู่นนี่นั่นหรือเรื่องต่างๆเนี่ย มันไม่เกิน7 วันทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะผ่านเพราะว่าแต่ละคนล้วนที่ผ่านเรื่องราวแบบนี้มานับครั้งไม่ถ้วนแล้ว แต่เราอาจจะจำไม่ได้ ทุกเรื่องราวที่เราเจอมาเนี่ย เราลืมแต่เราก็เก็บประสบการณ์ตรงนั้นมาอยู่ในจิตวิญญาณของเรามันจะทำให้เราแกร่งขึ้นแล้วเราก็อย่าลืมไปว่ามันไม่ใช่ของใหม่นะเรามัวไปเศร้าอยู่ไม่ได้โอ๊ยผ่านมาเยอะแล้วอะไรแบบนี้จะต้องบอกตัวเองแบบนี้ด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะขอบคุณมากในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณค่ะ